กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะในช่วงนี้นะคะจะพามาชิมชิมชิมแล้วก็กินค่ะวันนี้นะคะแต่งตัวสไตล์แบบหวานๆสีฟ้าพาสเทลอย่างนี้ต้องพามาร้านขนมหวานอย่างแน่นอนซึ่งร้านขนมหวานแห่งนี้นะคะเป็นร้านคัพเค้กค่ะแต่จะบอกว่าเป็นร้านคัพเค้กที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถทำเองได้ด้วยออกแบบเองได้ด้วยและที่สำคัญไม่ได้มีแค่คนทานได้อย่างเดียวน้องหมาขนมของน้องหมาก็มีค่ะที่นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าร้านนี้จะเป็นยังไงตามวิวมาเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านคัพเค้กเลิฟนั่นเองค่ะแต่ว่าอยู่กับเจ้าของด้วยค่ะคุณเหมียวนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องวิว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโอ้โหจะบอกว่าตั้งแต่เดินมาจากประตูทุกอย่างหวานดูสไตล์เป็นหวานๆเลยชอบอะไรแบบนี้สีหวานๆสีชมพูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะชอบมาก
ถามนิดนึงว่าคัพเค้กเลิฟแปลว่าเจ้าของร้านเนี่ยต้องชอบทานคัพเค้กด้วยหรือเปล่าคะทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้
ใช่ค่ะชอบทานคัพเค้กแต่จริงๆแล้วชอบทานขนมทุกอย่างเลยน้องวิวค่ะแต่ว่าชอบคัพเค้ก
แต่ไม่อ้วนนะคุณผู้ชมดูจากหุ่น
แต่ว่าชอบทานคัพเค้กเป็นพิเศษคือรู้สึกว่ามันเป็นขนมที่นอกจากรสชาติมาแล้วเนี่ยคือหน้าตามันน่ารักคือเวลามอบให้ใครใครๆก็ชอบใครๆก็แบบรู้สึกแบบ
ค่ะ อ๋อ
ดีใจที่ได้
แล้วแรงบันดาลใจในการเปิดร้านขนมหวาน
ตั้งแต่เด็กๆคือชอบทานขนมก็ทำเองด้วยกับคุณแม่ก็คือหมายถึงว่าเราก็เริ่มอบขนมจากแบบเตาอบเล็กๆทำแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะ
ค่ะ แล้วตอนเด็กๆทำขนมอะไรอะคะนี่สงสัยค่ะ
ส่วน ตอนเด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นคุกกี้ที่ทำกับคุณแม่แล้วก็แบบเออรู้สึกว่าสนุกแล้วมันก็อร่อยมากเนี่ยค่ะ
นี่ทำเองอร่อย <laughs> ก็คือว่าง่ายๆรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบทำขนมตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
และภายในร้านเนี่ยเน้นแต่คัพเค้กอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามีเมนูอื่นที่แบบแนะนำด้วย
จริงๆเมนูอื่นๆก็ยังมีพวกบราวนี่กับคุกกี้แต่ว่าเราก็คือเน้นคัพเค้กเป็นหลักตามชื่อร้านเลย
แล้วเมื่อกี้นะคะวิสังเกตมาจากหน้าร้านนะคุณผู้ชมค่ะเห็นบอกว่ามีขนมของน้องหมาด้วยคือขนมอะไรคะด้านหน้าตู้ตรงนั้น
ค่ะ ใช่ เป็นคัพเค้กสำหรับน้องหมาค่ะแล้วก็มีคุกกี้สำหรับน้องหมาก็จะมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่สาขานี้ Central Eastville
อ๋อแล้วทำไมถึงทำให้กับน้องหมาชอบหรือว่าอะไรอะคะหรือว่าเลี้ยงหรือเปล่าคะ
คือ มีค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วแต่ว่ามีคน
อ๋อ
request เยอะด้วยเพราะว่าห้างเนี้ยเขาเปิดโอกาสให้น้องหมาเข้ามาเดินเล่นในห้างได้คือเขาก็แบบอยากให้น้องหมาเขากินของดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เออหลายคนคงสงสัยว่าวัตถุดิบระหว่างคนกับสุนัขต่างกันยังไงแล้วคิดว่าจะทานด้วยกันได้หรือเปล่าอะคะพี่เหมียว
เราใช้เกรดเดียวกับของที่ทำให้คนนะคะเพียงแต่ว่าวัตถุดิบบางอย่างที่ไม่ดีกับน้องหมาอย่างเช่นเนยหรือว่าพวกไขมันน้ำตาลช็อกโกแลตเราก็คือไม่ใส่ส่วนผสมนี้เข้ามาแล้วเราก็แทนอย่างอื่นเข้ามาเช่นน้ำผึ้งแทนความหวาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ก็คือว่าจะรสชาติจืดกว่าของคนหน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่าคือมันก็จะดีต่อสุขภาพน้องหมา
แล้วเป็นไงคะผลตอบรับโอเคไหมคะ
ดีนะคะสำหรับที่นี่เพราะว่าคนมาที่นี่คือเขาก็แบบ treat น้องหมาเหมือนเป็นลูกๆเป็นลูกหลานเงี้ยค่ะแล้วก็คือมาบางทีในห้างไม่มีอะไรให้เขาทาน
อ่า
เขาอาจจะหิวก็คือมาซื้อกลับไป คืออาจจะไม่ต้องทานหมดวันนี้ก็ได้
จริง ถามนึกว่าวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีมากนะคะซึ่งวิวก็ทราบมาบ้างบอกว่าต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศกันเลยทีเดียวคือวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ หลักๆเลยอย่างพวกถั่วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแมคคาเดเมีย ถั่ววอลนัท หรือตัวอัลมอนด์เนี่ย ก็คือต้องนำเข้ามา
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรามาถึงร้านเนี่ยเมนูเด็ดที่ต้องจัดไปกับทางร้านเลยเอาแบบสามเมนูเด็ดก่อนถ้าเกิดเป็นเค้ก
ค่ะ อย่างวันนี้อยากแนะนำเป็นตัวรส
เมนูแรกก่อน
Red Velvet ค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตสีแดง
อ๋อ สีแดงๆจะเปรี้ยวๆหน่อยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ เพราะครีมด้านบนครีมชีสมันจะออกเปรี้ยวหน่อย
นี่แค่ฟังก็น้ำลายไหลแล้วแล้วเมนูต่อไปอะคะ
เมนูต่อไปสำหรับคนชอบช็อกโกแลตนะคะ ชื่อ Ultimate Chocolate ค่ะ
ค่ะ
เนื้อเค้กก็เป็นช็อกโกแลต ครีมด้านบนก็เป็นครีมช็อกโกแลต
ค่ะ อันนี้ก็นำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันป่ะคะ
แล้วก็ ตัวช็อกโกแลตใช่ค่ะ ตัวต่อไปเป็นสำหรับคนชอบกาแฟค่ะชื่อ Almond Butterscotch Coffee ตัวนี้คือจะมีทั้งกาแฟจากอิตาลีนะคะ
อ๋อรสกาแฟ ค่ะ
แล้วก็มีตัวอัลมอนด์
ค่ะ แล้วเค้กตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่วันนะคะตู้เย็น
คือเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเก็บไว้ในในตู้เย็นไม่เกิน สี่ วัน เพื่อคงความนุ่มของมันนะคะ คือแต่ถ้าเกิดว่านานกว่านี้มากสุดก็คือได้สัก
อ๋อ
เจ็ด วัน แต่ว่าเนื้อเค้กมันอาจจะว่า
แข็งๆแล้วป่ะคะ
ไม่นิ่มเท่าวัน สี่ วันแรก
แล้วถ้าเกิดเราออกมามาทานเนี่ยต้องอุ่นหรืออะไรไหมคะ
โอ้ไม่ค่ะ ก็คือไว้ที่อุณหภูมิห้องแต่ถ้าชอบทานแบบเย็นๆ
อ๋อ
เหมือนไอศครีมก็ทานได้เลย
เอออันนั้นก็น่าจะอร่อย
ใช่
ถ้าไปอุ่นวิวคิดว่าคงจะละลาย
ละลายค่ะ
อันนี้ไม่แนะนำค่ะแล้วถามนิดนึงค่ะว่าแต่ละเมนูราคากี่บาทบ้างอย่างคัพเค้กที่ตัวแรกที่เหมียวบอก
คัพเค้กของเรามี สอง ขนาดค่ะ มีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กที่เรียกว่ามินิ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยก็คือจะมีราคา เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย ส่วนขนาดมินิเราจะขายเป็นกล่อง
อ๋อ
สี่ ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
อ๋อและนอกจากคัพเค้กเห็นบอกว่ามีน้ำที่แบบแนะนำด้วยนั่นก็คือเมนูอะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างพวกตระกูลพวกอิตาเลียนโซดาสำหรับซัมเมอร์นี้ก็แบบว่าร้อนๆ
อ๋อ
ก็อยากจะดื่มอะไรซ่าๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาส่วน
อ๋อ
signature ของเราก็จะมีพวกช็อกโกแลตเย็น หรือว่าชาเขียวเย็น แล้วก็พวก
หิว
milk tea อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะถามพี่เหมียวนิดนึงว่าเปิดแล้วกี่สาขาคะณตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้มี เจ็ด สาขาค่ะ รวมที่นี่ที่ใหม่ล่าสุด
อ๋อแล้วอนาคตอยากแบบขยายสาขาอะไรเพิ่มไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับเดือนมิถุนาเราจะมีเปิดเพิ่มที่เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่เหมียวอยากความรู้คนดูนิดนึงว่าถ้าเกิดเราอยากทำอะไรในสิ่งที่เรารักแล้วก็เราชอบจะทำอย่างไรให้ประสบผลความสำเร็จในชีวิตแล้วก็หน้าที่การงานคะ
ก็คือถ้าเราค้นพบในสิ่งที่เราชอบหรือว่ารักที่อยากจะทำเราก็คือต้องก่อนอื่นคือเราต้องหาความรู้ในจุดนั้นให้ถึงที่สุด
ค่ะ
พยายามศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งแค่นั้น แล้วก็
คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วคือเราก็จะได้ทำอาชีพที่เรามีความสุข แล้วก็ทำได้ดีที่สุดด้วย
ตอนนี้พี่ก็ดูเองเลยไหมคะเจ็ดสาขาวิ่งไปวิ่งมาโอ้โหแปลว่าทำเพราะใจรักแล้วก็ชอบจริงๆ
ดูเองค่ะใช่
แล้ววันนี้คุณผู้ชมพิเศษสุดๆค่ะ เจ้าของร้านคุณเหมียวนั่นเอง บอกว่ามี gift voucher และผ้าพันคอมาแจกให้กับคุณผู้ชมอีกด้วย จะเป็นยังไงบ้างคะไหนพี่เหมียวขอชมเลยค่ะ
ผืนนี้เลยค่ะอันนี้
ว้าว โอ้โห นี่คือผ้าพันคอนะคะ
ผืนนี้ให้น้องวิวเลย
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะด้านนี้
จะมาแจกนะคะคุณผู้ชมหกรางวัลนี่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 ผ้าพันคอด้านนี้เป็นลายคัพเค้กเลยนะคะ โอเค หนูก็ของเลยค่ะ ไหนๆได้มาแล้วค่ะ นี่สวยงามมากแล้วก็บอกว่ามี gift voucher ด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้
ใบละ หนึ่งพัน บาท หก รางวัลนี่ค่ะ มาทานฟรีๆได้เลย ไปสาขาไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะพี่เหมียว
เอ่อจะขอให้เป็นที่สาขานี้นะ
ที่สาขานี้นะคะถ้าเกิดใครอยากได้
ค่ะ
ติดตาม ไอ จี ของวิว แล้วก็ของพี่แชมป์ให้ดีค่ะ ตามด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามให้ถูก ถ้าตอบถูกรับไปเลยค่ะ ทั้งผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ gift voucher นี่ค่ะ วันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้ว ได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย จงทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็เราชอบ แล้วก็จงมีความสุขในสิ่งที่เราทำทุกอย่างจะประสบผลความสำเร็จเองค่ะ แล้ววันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอลาพี่เหมียวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ